สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมอร่อยๆทานกันนะครับ นั่นก็คือขนมโดรายากิครับ วันนี้เราจะใช้กระทะเทฟล่อนในการทำขนมโดรายากินะครับทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ขนมโดรายากิของเรานะครับ วันนี้ไส้ของเราจะเป็นไส้ของช็อกโกแลตเนยถั่วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยทานนูเทลล่านะครับ รสชาติจะคล้ายๆกันแบบนั้นเลยนะครับ จะมีความหอมแล้วก็มีความหวานของช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็จะมีความมันเค็มของเนยถั่วนะครับ เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อร่อยมากๆ โดยเฉพาะเด็กๆนี่ชอบมากเลยนะครับ ทานชิ้นเดียวนี่อิ่มไปเลยนะครับ จริงๆแล้วทำง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการทำไม่นานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกจะเป็นในส่วนของไส้นะครับ เราใช้คอมพาวด์ช็อกโกแลต หนึ่งร้อย กรัม เนยถั่ว สอง ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปในส่วนของแป้งนะครับ ใช้แป้งเค้ก หนึ่งร้อย กรัม ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สอง ฟอง น้ำตาลทราย สี่สิบ กรัม น้ำผึ้ง หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา กลิ่นวานิลา หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา เกลือเศษหนึ่งส่วนแปด ช้อนชา น้ำ สิบ มิลลิลิตร หรือประมาณ สอง ช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตุ๋นช็อกโกแลตก่อนนะครับ โดยการเราใช้หม้อใบหนึ่งต้มน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็เอาหม้ออีกใบหนึ่งไปวางข้างบนหม้อใบแรกนะครับ จากนั้นเรานำช็อกโกแลตไปตุ๋นครับ จนช็อกโกแลตละลายนะครับ แบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราทิ้งให้อุ่นๆนะครับ เราจะมาผสมกับเนยถั่วนะครับ ระหว่างรอเรามาผสมแป้งกันนะครับ ใส่ไข่ไก่ลงในอ่างผสมนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย กลิ่นวานิลา เกลือ น้ำผึ้ง จากนั้นเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เรานำแป้งเค้กนะครับ แล้วก็ผงฟูครับ เอามาล่อนใส่ลงไปในอ่างผสมเลยนะครับ เราก็จะได้แป้งเนื้อละเอียดเนียนแบบนี้นะครับ จากนั้นเราใช้ที่ตีแป้งนะครับ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปครับ แล้วก็ตีส่วนผสมให้ทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะได้แป้งสำหรับทำโดรายากิแล้วนะครับ เนื้อแป้งตัวนี้หอมมากๆเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอเราพักช็อกโกแลตให้มันอุ่นตัวลงแล้วนะครับ เราจะใส่เนยถั่วลงไป สอง ช้อนโต๊ะครับ เนยถั่วนะครับจะมีรสชาติมันๆแล้วก็เค็มๆนะครับ แล้วก็มีความหอมมากๆเลยนะครับ พอมาผสมกับช็อกโกแลตที่มีความหวานนะครับ เข้ากันแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยทานนูเทลล่านะครับ รสชาติจะคล้ายๆแบบนั้นเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะทำนูเทลล่าแบบโฮมเมดของเรานั่นเองนะครับ เวลาไปทานกับโดรายากิแล้วนะครับ มันได้ความกลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับ จากนั้นเราไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เพื่อให้ช็อกโกแลตเนี่ยมันเซตตัวนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราทำแป้งโดรายากิกันเลยนะครับ เราใช้กระทะเทฟล่อนนะครับ ตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ แล้วก็นำโดรายากิเนี่ยหยอดลงไปเลยนะครับ พอแป้งขึ้นฟูเป็นเม็ดๆแบบนี้เราก็กลับด้านได้เลยนะครับ พอกลับด้านสักแป๊บหนึ่งเราก็ตักออกได้เลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้สีสันสวยงามแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำช็อกโกแลตที่เราไปแช่ตู้เย็นนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีมันก็จะเซตตัวแบบนี้นะครับ เราก็นำมาทาเป็นไส้ได้เลยนะครับ ความหนาความบางแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ พอทาเสร็จแล้วเราก็นำอีกแผ่นหนึ่งมาประกบกันนะครับ แล้วก็บีบตรงขอบแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันติดกันนะครับ นี่นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดรายากิไส้ช็อกโกแลตเนยถั่วนะครับ รสชาติหวานมันแล้วก็หอมมากๆนะครับ ตัวแป้งนี่เวลาทานร้อนๆนี่ได้ความหอมนะครับ แล้วก็มีความนุ่มอร่อยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนไส้เป็นไส้อย่างอื่นก็ได้นะครับ จะเป็นไส้ครีมไส้แยมนะครับ ได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นไส้ช็อกโกแลตเนยถั่วนะครับ มันก็จะได้ความหวานมันกลมกล่อมอร่อยนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำทานดูนะครับ เป็นของว่างทานเล่นสำหรับเด็กๆนะครับ ชิ้นใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะครับ ทานชิ้นหนึ่งก็อยู่ท้องได้เลยนะครับ หรือใครจะไปทานกับชากาแฟนมสดนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ